เฮ้ยตื่นเต้นโอ้ยมือสั่น
พันเก้าแล้ว มันจะขึ้นบึบเลยมานี่
มือสั่นมือสั่น
มันจะขึ้นบึบเลยมานี่
โอ้ย มือสั่นมือสั่นมือสั่น โอ้ย
หนึ่งสอง
ดีดดีดสิลูกดีดดีด
สาม ทำหมดชิปหมดบ่
ดีดคุณนั่นดีดแท
มัน มันไป้แล้วไปแล้ว
สองพันแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่แสนแตกแล้วค่ะโอ้ย
ขอบ
หนูกระลุ่นพ่อหนูพี่น้องโอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณขอบคุณโอ้ยโอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
เรียบร้อยกับพี่น้องสี่แสนแตก ปาดพี่น้องสองพันเอ็ด ลังเขามาโอ้ยขอบคุณ
น้ำตาจะไหล
พี่น้องค่ะอายหนู
โอ้โหทุกคนแบบว่าแบบทุกคนบ้านฮักเลยแล้วไม่รู้ว่า
พ่อการใช้กระลุ่นพ่อพ่อการใช้
แล้วทุกคนจะแบบว่า รักเราขนาดนี้อ่ะช่วยเราแบบโอ้ยสี่แสนแล้วว่าโอ้ยสองวันกว่าเลยอ่ะทุกคนอ่ะดี
เลิศมาก ขอบคุณค่ะโอ้ยหนูกระลุ่นหนูก็บ่เฮ็ดอันนี้หยังเฮ็ดผมหนูก็บ่เฮ็ดหนูกระลุ่นอยู่หนูก็แล่นมาซะเลย
แล้วก็จริงๆจุดประเด็นแรกๆขอบคุณช่องช่องใหญ่นะครับช่องสาวน้อยเพชรแพงเขาแชร์ออกไปตั้งแต่แรกน่าจะน่าจะเป็นพี่โจเพราะพี่โจมาเม้นมาเม้นในในใน ในหน้าเฟซแล้วก็มาแชร์ให้ขอบคุณมากๆเลยเกินแล้วเกินฝันมากเลยสองพันกว่าจากคนสองร้อยอ่ะแล้ว
อืม
แล้วช่องมันไม่ได้แบบว่าเคลื่อนไหวนาน
ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วก็เราไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์เลยเนี่ยเพิ่งไลฟ์น่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วอ่ะ แล้วช่องมันไม่ขยับ
มันคือยังมันถือปิดกันพี่น้องค่ะ
ใช่แต่ว่าเนี่ย
ฝากฝากพี่น้อง
มันเหมือนเป็นการเปิด เปิดการมองเห็นด้วยแล้วก็ ขอบคุณด้วยขอบคุณป๋อมแปมด้วยขอบคุณมากเลยอ่ะ
บอคนลังเขาบักหลายหนึงปุ๊บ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 ข้าวเดียว
ช่อง ขอบคุณและ ยืม
หนูเข้ามามันก็พันสองแล้วอะ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี จากทุกช่องในในเครือลำเพลิน Official เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือยืมทุกคนมา <laughs> ยืม
พี่น้องคะแล้วแล้วฝาก
ยืมคนจากทุกช่องมา
ฝากช่องพี่ลาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันโดนปิดลงคลิปกับบ่เห็นนี่พี่น้องค่ะแมน
ใช่ ว่าเห็นคนดูเจ็ดร้อยเองแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย
ค่ะ ฝากคอมเมนต์ฝาก
แล้วทีเนี้ย
แมนค่ะ
ยืมมาจากทุกช่องแล้วตอนเนี้ย หลังจากนี้ เดี๋ยวน้องขึ้นก็คงจะได้คืน <laughs> อุ๊ยดีใจแหม
สี่แสนแตกพี่น้องป๊า
มันมันที่ มันดีใจมากๆมันดีใจทั้งแบบว่า
ด
เอ่อมาลัยพี่เราดอนสี่แสนแตกแล้วก็มาลัยเออแล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าเขาตั้งใจมาช่วยเราแล้วก็ทุกคนเหมือนแบบว่า
เหมือนตอนหนูเลย
เอฟซี เอฟ ซี จากทุกช่องจากทุกบ้านฮักอ่ะมามามาช่วยเราอ่ะเราดีใจอ่ะ
มีการไปนำหมู่มาเด้ ไปไปช่วยละน้อยก่อนไปบ่เด้ไปนำ
มันดี มันดีใจมากเลยอ่ะเอาจริงๆนะดีใจมากเลยนะใช่แล้วทุกคนในเนี่ย ที่บางที่มันลดลงมาแบบนี้เพิ่นออกไปนั่งพ่นมาออกไปนั่งพ่นมา
แม่นออกไปนำหมู่มา
ดีใจมากๆเลยนะครับ
เอฟซี คือหนาแน่นมากฮักแพงคือเก่า
สุดๆโอ้โห
หนูเห็นแล้วหนูอยากซอกซะเนาะไอ้ละหน่อยซอกซะเนาะหนู หนูเปล่าแล้วนะ
ประทับใจมากเลยอ่ะ โอ้ยประทับใจอ่ะประทับใจสุดๆเลยอ่ะ
ขอบคุณพี่ลอนดอน เห็นนั่นผู้ใดผู้ใดแคปไปโพสต์เนาะล่ะก็เลยว่าฮึฮึว่าซั่นแล่นพากันเปิด
ขอบคุณพี่ลอนดอนนะคะ
YouTube สนั่นหวั่นไหวไปค่ะพี่น้องคะ
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆตายแล้วจะช็อกจะเป็นลม
น่าจะช่องใหญ่ไหม
ลมใหญ่ก่อนนะ
<laughs> เฮงๆครับผม
ขอบคุณครับคุณพี่ป๋อมแป๋มครับขอบคุณเจ้าป๋อมแปมนะครับ
ปาดพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยถิ่มฮอดหูฟังบัดนี้ เพิ่นจะขึ้นคอนเสิร์ตบัดนี้พี่น้องคะไปเบิ่งนำไรอะทุกคน
คอนเสิร์ตแล้วนะ เราไปเจอกันอยู่ในคอนเสิร์ตนะ
ปาดพี่น้องสุดยอดเลย พี่ละน้อยสี่แสนแตก พลัง เอฟ ซี คือแบบ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาแมมจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศตอนนี้นะคะโอ้ย เข้ามาเข้าจอยเลยน้องเดียจอยก็ใหญ่อีก สองสาวค่ะพี่น้องค่ะว้าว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  เมื่อกี้ไปดูพี่ลาน้อยมา แตกสี่แสนเลย พี่น้องค่ะ บาสพี่น้องเรียกเบิ้งนะคะช่องหนูมีอยู่สองช่อง บรรยากาศเรายูทูบเบอร์ค่ะพี่น้อง ในชุดใหม่เด้มันในชุดใหม่เด้ ว้าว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 
ไปปัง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 ลูกไปไปไป
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห ปลาเต็มยศมากวันนี้
จะบวชนี่ให้สวยกว่า อันนี้สวยเลิศประเสริฐ
ให้หนูสวยสักวัน
สวยตลอดแล้วเธอ
จริงหรือเปล่า
บอสไม่ให้เป็นนางเอกหรอก
สาธุ สวัสดีค่ะ นอกใจเหรอ บรรยากาศพี่น้องคนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ใจลอยไปกับสาวมวนลมเย็นชวนออกจากไกลเพราะว่าที่อายยังโทรจากไปไกลสัญญาไว้มาลายแต่พออายบ่สนใจแต่พออายบ่สนใจ ตาบ่สนใจตามาคนคนผู้ตาตามาคนเปิดพอหัวเดียวมาเล่นดอกน้อยไปจอยมาลาคอยใจที่พักมาที่เคยมาลูกนางยก
เอา ว่ากันไปเป็นหน้าจอวันนี้
ยกผมผมไอ้ผมมาจะผมกับเรือผมไอ้ผมจะผมกับเรือแล้วเมื่อเราอายเข้ามากันไหนหรือว่าแรงกันน้อยคนไทยหรือว่าแรงกันน้อยคนไทยมาไทยต้องทำต้องใช้โอกาสบอก บ่าวชา เดี๋ยวมาพอ อยู่น้ำกันจนเวียนที่สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมขึ้นโชว์อิงค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านพบและสัมผัสกับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด และล่าสุดอันดับหนึ่งจากรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
มือแหว